โอ้โหจ่อๆไม่โดน นี่ <laughs> Bare Fist หมัดเกลือ อุ้ยเล่นอะไรวะน่ะ แฟงเบด หมัดเกลือ ฮารีคิเมนันการ อ่านถูกหรือเปล่าวะ ภาษาอะไรอ่ะ นี่แน่ รู้ฤทธิ์หมัดเกลือหรือยัง <laughs> เกลือชิบหาย เฮ้ยเดี๋ยว เห็นข้างซ้ายไหม อะไรวะน่ะ บักอะไรอีก อุ๊บ จะคลิกขวาอ้ว คลิกขวาหน่อยมา จะโค้ดลาย ใช้ skill มวยปั้มที่มี เอ้ย อุ๊บ อุ้ยเต็มหน้าเลย โค้ดลายด้วยหมัด แตก อุ้ยนิดเดียวอุ้ยโดนโค้ดลายไปแล้ว แม่หมัดเกลือนี่ก็ ไม่อยากบอกว่ามันดีนะ มันไม่ดีแหละ โอ้โหจ่อๆไม่โดน นี่ <laughs> ถ้าเจอมีดไม่เกรียนก็สู้ได้ไอ้หมัดนี้
Okay.
ถ้าเจอมีดเกรียนก็ แพ้ลาบ เจอคุณนายเข้าไปโอ้โหมีสนับ ก็ มา เอ้ยโดนสนับต่อยแล้ว แต่เอาจริงๆนะ สนับมันซื้อด้วยพอยต์ได้ ไอ้หมัดนี่ต้องใช้แคส สุ่มมา โอ้ยสนับแม่งดีกว่าอีก <laughs> นี่แหละหมัดเกลือ แม่งได้ตั้ง7 วันนะโหย เซเบอร์แม่งไม่โผล่มาเลยแม้แต่วันเดียว บ้าบอ นี่ดวลหมัดดวลหมัด ถ้าโหมดเดธแมทนี่ไอหมัดนี่มันเบากว่าไอ สนับเลย โอ้ยเอาแฟงเบดมาอีกแล้ว โอ้โห นิดเดียวนิดเดียวเอ้ยนี่ ถอยไม่ทันหรอก เจอหมัดเมา เชื่อ ฮ่าฮ่าฮ่าฝั่งไหนวะฝั่งฉัน เอ้ยอ้าวอ้าวอ้าว <laughs> อะไรวะ ฮ่าฮ่าฮ่า ชื่อเองนี่มีความสุขมาก
ว้าว
โอ้โห <laughs> 7เอื้อ เปิดใช้อย่างไม่เสียดายเลยไอ้หมัดนี่เนี่ย ไม่รู้สึกเสียดายเลย เสียดายเงินมากกว่า สุ่มแล้วไม่ได้เซเบอร์โห อะไรวะ อะไรวะนะเล่นอะไร ไม่แบด เป็นนักกีฬา โอ้โห ผมเหมือนตัวหลอกให้เพื่อน แม่ พูดสลอเลย โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว ยังไม่ง้างเลย ไม่โดนวะ เก็บเรียบเลย แม่พี่555เรา
ว้าว
นี่มาแล้วนักแบดเจอนักมวย นี่เป็นของนักมวยเว้ยยกนี้ นักแบดนักแบดโอ้ย โอ้ยโอ้ยมีกดคลิกขวาได้เว้ย เอาเรื่อง นี่หมดแต่งงอะ <laughs> ใครจะเข้า ตูเข้าก็ได้วะ หงายเก๋งคู่ดิ เย้ เย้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 ช่วงชุลมุนเข้าบวกเลย ฉีดตรงนี้ดีกว่าวะ ปาบ โอ้ยดิสเดียวหมัดมันสั้นไปหน่อย โอ้โห นี่ เข้าสอดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่า อย่าอย่า นี่หลับไป รู้ฤทธิ์หมัดเกลือหรือยัง พวกเจ้า โอ้ย2 ดาวนี่ว่า เพื่อนผมเอง ว้า เพื่อนล้างแค้นหน่อย2 ดาวมันอยู่ข้างหลังอ่ะ เอา <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยลองเชิงโอ้โหโดนไปแล้ว เอือ หมัดเกลือทำผลงานไป17ฆ่าไป17นะตาย9
โอ้ ของแท้ตัวนี้
ดีไหมอ่ะ เฮ้ยเอาไปไหนแล้วโอ้ยตาลาย <laughs> อยู่ แขนจะติดกัน ต่อยไม่โดนสักที เป็นช่องโหว่ของ โลกใบนี้อู้อ้าวไม่ตายครับ อมตะ
ว้าว
เอื้อหูยเบี้ยนเก็บหมดเลย มาแจกค่ะ <laughs> ทำไมชื่อเป็นอย่างนั้น รู้สึกฟังแล้วสบาย <laughs> ไม่ได้มาแจกอะ มาฆ่าผมนี่แหละ โปปีเยเฮ้ยป๊อปอาย <laughs> แห่หลอกหลอก แห่หลอก อุ้ยอีกแล้วหัวอีกแล้ว โอ้โหยังไม่ง้างเลยตายแล้ว <laughs> โลจิก เอาไปไหนแล้วเอ้ย หาไม่โดนหาไม่เจอ เดี๋ยว ว้าโอ้โหไอ้นี่มัน มาฆ่าผมนี่หว่า เจอเข้าไป เนาะแหม่ เอาตัวนี้ให้ได้ก่อนเว้ยไม่ได้แล้ว มันเยอะแล้วมันทำผมไม่เยอะแล้วไอ้ตัวนี้ นี่ อะไรวะไม้แบต ทำไมคน ยังเล่นกันอยู่ฮะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะ <laughs> ยังมีคนเล่นนะ ไม่หลับไม่นอน อ๋อลืมไป อันนี้คืนวันเสาร์ แต่ถ้านับกัน <coughs> นับกันจริงๆก็ เป็น วันอาทิตย์แล้วแหละ สงสัยเด็กๆหยุดแล้วมั้ง ช่วงนี้เปิดเทอมไปแล้ว เออ เอ้ย เอ้ย ไม่แบต หมัดเกลือนี่ก็ ที่หนึ่งได้นะ
ว้าว
เอ้ยเอ้ย หุย ชนะด้วยหมัดเกลือ สุดเลยสุดไปเลย